นี่ จำชายคู่ละคู่ได้ เดี๋ยวก็จะไปกระตูมคือดีแล้ว โอ้ ตูม นี่โอ้ นี่ผักนี่นะ ไปที่รถได้ โอ้ ก็ โอ้ ก็เลย จะนับจะนอนเลย ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายอันเบิ่งละเฟซละ ละยูทูบ ละอันคืน ละอันตะลุแม่บีแม่นี่ ตะลุเลย เยมุนจะไปกระตุ้มปลุเลย เยมุนจะไปกระตุ้มปลุ ไปบินมันไงนี่ มัด <laughs> ปลันเก่ง กระตุ้มแบบปลุพุด ไปก็ชิลที่แล้วเนี่ย ปลุอีแกง โอ้ย ไอ้อีแกง จะนักจะนอแท้ ปลุมันเกิดมันกินไปโคน บรรยากาศรวบๆ ฟังนาตุนะก็เจาะยาง ฟังนี้นะ ลม ลม ตาของมัน ท่านพืชนะ เจ้าหรอบ่ <laughs> คลักครินะวะ พี่น้องเอ้ย พลุ ตุ่มพลุ จะเตอะไงเนี่ยก็จึงจบคลิปส่ำนี้เด้อ เต็มสาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า โอ้ พระ ท้องฟ้าสดใสแจ่มใส ร้อนมากๆ เลย